บรับแจ้งจากท่าน แซด พี เค สองแปดหนึ่งแปด แซด พี เค สี่แปดแปดแปด และ แซด พี เค สามหนึ่งหนึ่งหนึ่ง แจ้งวันหนึ่งพื้นที่อำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ต รับศูนย์ได้ สิบหกห้า ศูนย์ก็รับท่านได้ สิบหกห้า วหกสิบหนึ่ง เรียนเชิญสถานีต่อไปครับ
ครับหนึ่งรวมพลคนอีสานรับทราบครับ รับแจ้งจากท่านห้าสี่เก้าแม่กองแจ้งวสิบในเขตพื้นที่ สมุทรสงครามรับศูนย์รวมพลคนอีสานได้สิบหกระดับห้านะครับศูนย์ก็รับท่านได้สิบหกระดับห้า เช่นเดียวกันไม่มีกระตุกไม่มีขาดหายนะครับ ส่วนค่าโควิดและก็ เหตุการณ์โดยรวมวสองวแปดข้อความนะครับ ยังไงแล้วก็ภารกิจของท่านเป็นไปด้วยความราบรื่นครับหกสิบเอ็ด เจ็ดสิบสาม เรียนเชิญสมาชิกลำดับต่อไปเช็คว่าสิบหกวหกเข้ามาได้เปลี่ยน
ศูนย์หนึ่งแปดแปด ได้ยินไหมเปลี่ยน
สวัสดีครับท่าน แซด พี เค สองสี่สามสาม แจ้งว่าหนึ่งวสิบหกเข้ามาได้ครับ
โย ศูนย์หนึ่งแปดแปด ได้ยินไหมเปลี่ยน ขอวอหกโดยตรง
ครับ ขอบคุณครับ แซด พี เค สองสี่สามสาม วหนึ่งเขตพื้นที่บางเสาธงจังหวัดสมุทรปราการ รับฟังศูนย์ แซด พี เค Thailand สิบหก ห้า หกสิบหนึ่ง เปลี่ยน
ศูนย์ แซด พี เค Thailand ทราบรับแจ้งจากท่าน แซด พี เค สองสี่สามสาม แจ้งว่าหนึ่งพื้นที่อำเภอบางเสาธง จังหวัดสมุทรปราการ รับศูนย์ได้ สิบหกห้า ศูนย์ก็รับท่านได้ สิบหกห้า วหกสิบหนึ่ง เรียนเชิญสถานีต่อไปครับ
ใคร เอ่อเป็นผู้เกี่ยวข้องกับเหตุ สองศูนย์สี่ กรุณาส่งเลขบัญชีการโอนเงินให้กับครอบครัวผู้โชคร้าย เอ่อด้วยครับผม
ครับศูนย์รวมหนึ่งรวมพลคนอีสานนะครับรับทราบรับแจ้งจากท่าน ป๋านกขมิ้น แจ้งว่าสิบในเขตพื้นที่ ปากช่องหนองน้ำแดงรับศูนย์รวมพลคนอีหนึ่งรวมพลคนอีสานได้สิบหกระดับห้า ศูนย์ก็รับท่านได้สิบหกระดับห้าเช่นเดียวกันนะครับภารกิจของท่าน ที่เหลือเป็นไปด้วยความราบรื่น อ่า ยังไงก็ ห้าศูนย์ให้อะไรอะไรนะครับ ป๋านกขมิ้นเสียงสาวสกิดแม่ หกสิบเอ็ด เจ็ดสิบสามครับ เชิญสมาชิกลำดับต่อไปเช็คว่าสิบหกวหกเข้ามาได้เปลี่ยน
เฟิร์ส ยโสธรครับ
เชิญครับท่านเฟิร์สเลืองนกทายะโสธร เช็ควาสิบหกวหกเข้ามาได้เปลี่ยน
ขอบคุณครับผม กราบสถานีกับนมัสการพระคุณเจ้าทุกทุกองค์ครับ ผมเฟิร์สยโสธรแจ้งวสี่วสิบศูนย์สองเลิงนกทาจังหวัดยโสธรครับ แจ้งว่ารับหกศูนย์หนึ่งรวมพลคนอีสานได้สิบหกระดับห้าครับผม ไม่มีสะดุดไม่มีขาดเอ่อ ครับผม แจ้งว่าแปดนะครับผมแจ้งว่า นะครับ วันนี้อากาศร้อนทั้งวันครับผมโควิด สิบเก้า เป็นเขตพื้นที่สีแดงครับ ขอให้ ท่านแปดหนึ่งแปดภารกิจราบรื่นครับผมวหกสิบเอ็ดวเจ็ดสิบสามครับ
วศูนย์ศูนย์สักครู่นะครับ มีวสิบสามเข้ายังไงวศูนย์ศูนย์สักครู่ หรือว่า ปานกต่อเนื่องก่อนสักครู่นะครับ
ครับครับ อธิความขอบพระคุณครับน้องเฟิร์ส ครับยะสุธรครับ ที่เสียสละเวลาเข้ามาเช็ควันสิบหกกับหนึ่งรวมพลคนอีสานครับ ครับครับ ยังไงดูแลสุขภาพด้วยเด้อน้องเฟิร์ส ครับครับ ยังไง ต่อเป็นนิคอนโทรลให้ปานกด้วยครับ ปานกกำลังวาห้าศูนย์ครับน้องเฟิร์สครับ เจ็ดสิบสามครับ
ครับผม ขอบคุณครับ เรียนเชิญครับ สถานีต่อไปครับ อ่า สถานีที่เท่าไหร่ครับปานกครับ
สถานีที่ห้าครับ
เรียนเชิญครับ สถานีที่ห้าครับผม เรียนเชิญครับ
เจริญพร ศูนย์แปดบ้านดอนศูนย์แปดบ้านดอน
นมัสการครับ ท่านศูนย์แปดบ้านดอนครับวหนึ่งวสิบหก เชิญครับท่าน อ่าศูนย์แปดบ้านดอนครับ เรียนเชิญครับวหนึ่งวสิบหกครับ
เจริญพร เน็ตอาคนทน ศูนย์แปดบ้านดอนวัดชัยชุมพร บ้านโป่งหมู่สองตำบลหนองไผ่อำเภอแก้งข้อจังหวัดชัยภูมิ รับสู่รวมพลคนอีสานได้ สิบหกระดับห้าไม่กระตุกไม่ขาดหาย แก้งแปดก็วันนี้โอ้ร้อนทั้งวัน
ครับผมขอบคุณครับท่าน ขี่ใครค้างครับผมเดี๋ยว ครับผมขอบคุณครับท่านศูนย์แปดบ้านดอนครับผมแจ้งวสี่วสี่วสามสิบห้า เขตพื้นที่ บ้านโป่งหมู่สอง ตำบลแจ่งค้อจังหวัดชัยภูมิ แจ้งว่ารับห้องศูนย์หนึ่งรวมพลคนอีสานได้สิบหกระดับห้า หนึ่งรวมพลคนอีสานก็รับ ท่านได้สิบหกระดับห้าครับไม่มีสะดุดไม่มีขาดหายครับผม ท่านแจ้งเป็นวแปดนะครับผมอากาศร้อนทั้งวันครับ ขอบคุณครับผมที่แจ้งเป็นวแปดให้รับทราบ ครับผม ขอให้ท่านได้สุขภาพด้วยนะครับผมวหกสิบเอ็ดวเจ็ดสิบสามครับ เรียนเชิญครับสถานีต่อไปครับผมสถานีที่หกเรียนเชิญครับ
ครับผม อ่า อ่า สอง สามหนึ่งคนบ้าน งิ้ววสองครับผม
ครับผมนมัส เรียนเชิญครับท่านซีโร่ สองสามหนึ่งครับวหนึ่งวสิบหกครับ
บุรพาร่วมใจศูนย์ห้าสามแจ้งวหนึ่งศูนย์หนึ่งครับเขตพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดชุมพรครับ รับห้องศูนย์ได้สิบหกห้า ออกอากาศได้ดีแท็กสองสี่นี้ไม่มีกิจสิบสองครับปานก โอ้โหวันนี้ร้อน ตับแลบเลยว่างั้น หกหนึ่ง เจ็ดสามครับ วันนี้อาจารย์ปู่ออก หน้า ไปแล้ว หกหนึ่งเจ็ดสามครับ ปานก
ครับครับด้วยความขอบพระคุณครับ ครับ บุรพาร่วมใจศูนย์ห้าสามครับ หรือท่านฐานหิน ครับชุมพรครับหรือท่านเสือประเกาครับ ที่เสียสละเวลาเข้ามาเช็ควันสิบหกกับหนึ่งรวมพลคนอีสานครับ ครับครับยังไงดูแลสุขภาพด้วยเด้อ ครับท่านเสือประเกาครับช่วงนี้เป็นห่วงเป็นใยเหลือเกินครับ เจ็ดสิบสามครับ เรียนเชิญสถานีที่ สิบเจ็ดครับเรียนเชิญครับ
ขออนุญาตรัวหกครับหนึ่งลม พล คนอีสาน ป่านกมินสุหลอครับบุรพาล้มใจหนึ่งศูนย์สี่วสองเปลี่ยน
ครับครับเรียนเชิญครับท่านบุรพาร่วมใจหนึ่งศูนย์สี่ครับ หรือท่านไก่นาท่าตะโกนครสวรรค์ครับ เรียนเชิญครับ
ครับผมสวัสดีครับเน็กคอนโทรลป่านกมินสลอครับและสวัสดีหกศูนย์ผู้ใหญ่ทุกสถานีวันหนึ่งอำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์ครับรับหนึ่งลมพลคนอีสานได้สิบหกห้าครับหกสิบหนึ่ง เปลี่ยนป่านกมินสลอครับผม
ครับครับด้วยความขอบพระคุณครับ บุรพาร่วมใจหนึ่งศูนย์สี่ครับ หรือท่านไก่นาท่าตะโกนครสวรรค์ครับ ที่เสียสละเวลาเข้ามาเช็คสิบหกสามครับ ครับยังไงดูแลสุขภาพด้วยเด้อท่านไก่นาครับช่วงนี้เป็นห่วงเป็นใยเหลือเกินครับ เจ็ดสิบสามครับ เรียนเชิญสถานีที่สิบแปดครับเรียนเชิญครับ
นาคครับพญานาค
ครับผมนมัสการครับ พระอาจารย์พญานาคครับผม เรียนเชิญครับววสิบหกครับ
คนครับเล็กคนทนเสียงหล่อหน้าตาดี เสียหนึ่งอย่าเสียสอง เสียของอย่าเสียใจ เสียแล้ว เสียไปใจอย่าเสีย พญานาควันหนึ่งวันสิบวันสามสิบห้าพื้นที่อำเภอปราสาทจังหวัดนครโคราช รับหนึ่งพลคนอีสานได้สิบหกห้าเสียงดังฟังชัดไม่มีกระตุกไม่มีขาดหาย เจ็ดสิบสาม
ครับครับขอบคุณครับนะ พระอาจารย์พญานาค แจ้งว แจ้งวสี่วสิบว ครับผมแจ้งวสี่วสิบ ปาโนครับเอาให้หน่อยครับพอดีเครื่องมัน อ่าขัดข้องครับ
ครับครับ ด้วยความขอบพระคุณครับ ครับนี่คุณโทษประจำ ชมรมแจ้งข่าว ซี บี ซี เอช สามสิบสองครับ หนุ่มใหญ่ไฟแรงแห่งประทายครับหนึ่งเดียวด้วย แอคโคสองหกห้าครับ หรือปา ครับครับครับยังไงดูแลสุขภาพด้วยเด้อครับคุณป๋าพญานาคครับ ครับเจ็ดสิบสามครับ เรียนเชิญสถานีที่สิบเก้าครับเรียนเชิญครับ
รวมพลคนอีสานปทุมธานีศูนย์หนึ่งศูนย์ครับ
ครับครับ เรียนเชิญครับ ประทุมธานีศูนย์หนึ่งศูนย์ครับเรียนเชิญครับ
ครับด้วยความขอบคุณครับ รวมพลคนอีสานปทุมธานีศูนย์หนึ่งศูนย์ วันหนึ่งตลาดนัดสะพานแดงรังสิตนครนายก